มีอะไรบ้างก็มี sin cos tan ใช่ไหม นอกจาก sin cos tan มีอะไรอีก sec cosec แล้วก็ cot นะคะ ซึ่ง ซี เอส ซี เนี่ยย่อมาจาก cosec เขียนเต็มๆก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะ cosec นะคะ เอส อี ซี cosec u ทีนี้ข้อแรก อ่านดูสูตรกันก็ได้ diff sin ได้ cos diff cos ได้ลบ sin เนาะ จำง่ายๆ แล้วก็ต้องเอามุมมันไป diff เสมอนะคะ เอา u ไป diff เสมอก็คือมุมของเขา diff tan ได้ sec กำลังสอง diff cot ได้ติดลบ cosec กำลังสอง diff sec u ได้ sec u tan u แล้วก็ diff cosec u ได้ติดลบ cosec u cot u นะคะ แล้วก็อย่าลืมทุกสูตรเนี่ย ตั้งแต่เราเรียนมาเนี่ย มันต้อง diff u ทุกสูตรอยู่แล้ว ใช่ไหม โอเค เริ่มต้นข้อแรก ต้องไปใช้สูตรที่เท่าไหร่คะ สิบสาม d by dx sin สอง x diff sin ได้ cos สอง x แล้วอย่าลืม diff มุมมันก็คือ diff สอง x diff สอง x ได้ สอง นี่เสร็จแล้ว แค่นี้เอง ใครอย่าเผลอเอาสองไปคูณกับ สอง x นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า สอง x คือมุมของ cos ใช่ไหม แต่สองเนี่ยไม่เกี่ยวกันเลยนะคะ ก็มันคนละส่วนกัน คูณกันไม่ได้นะ เวลาเขียนเขาก็มักจะจัดรูปให้เอาค่าคงที่ไปไว้ข้างหน้า แล้วก็เขียนเป็นอย่างนี้ สอง cos สอง x นะคะ อ่า ฝากปิดเสียงมือถือด้วยได้ยินหลายรอบแล้ว ให้ลองทำข้อสองเอง อ่า ลองทำข้อสองเองดู ต้องไปใช้สูตรที่สิบสี่ เพราะว่า diff cos นะคะ ซึ่ง diff cos ได้ติดลบ sin x กำลังสอง อย่าลืม diff x กำลังสอง diff x กำลังสองได้ สอง x แล้วก็โยน สอง x ไปไว้ข้างหน้านะคะ เอาลบไปไว้ข้างหน้าด้วย เสร็จละ ถ้าหากเราไม่ไม่โยนไว้ข้างหน้าเราก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไร เขียนให้รู้ว่ามันคูณกันนะคะ จะใส่วงเล็บ อุ้ย จะใส่วงเล็บทั้งคู่ก็ได้ หรือจะเขียนจุดไว้ หรือว่า ถ้าเราโยนสองไปไว้ข้างหน้าลบก็ต้องโยนไปข้างหน้าด้วยใช่ไหม ถ้าหากเราโยน สอง x ไปไว้ข้างหน้า เราลบอยู่ตรงกลาง มันก็จะมีความหมายว่ามันเอามาทำอะไรกัน ลบกันแทนจากที่ว่ามันจะเป็นคูณกันนะคะ อ่ะ ข้อสามให้ทำเอง ข้อสาม ดิฟ cot ได้ติดลบ cosec กำลังสอง e กำลัง x แล้วก็ diff e กำลัง x ซึ่ง diff e กำลัง x จะไปอยู่สูตรที่เท่าไหร่ สิบเอ็ด diff e กำลัง x ก็ได้ e กำลัง x ตัวเดิมนะคะ อ่ะ จะเอาไปใส่ข้างหน้าก็ได้เป็นติดลบ e กำลัง x cosec กำลังสอง e กำลัง x แบบนี้ อ่ะ ข้อสุดท้าย ดิฟแทน ข้อสุดท้ายโหดอยู่ อ่ะ ถ้าใครทำได้ก็สบายแล้วข้อสอบนะ ทำข้อสอบได้ หลาย หลายสูตรซ้อนกัน ดิฟ โดยใช้สูตรข้อไหน สิบห้า ถูกไหมวะ ถูก อืม สูตรสิบห้า ดิฟแทนได้ เซกกำลังสอง แล้วก็มาซ้อนอีกด้วยเซกใช่ไหม ซ้อนอีกด้วย สาม x บวกหนึ่ง อ่า เพราะฉะนั้น u ของเราก็คือก้อนแรก u ก้อนที่หนึ่ง คือ เซกสอง ยกกำลัง สาม x บวกหนึ่ง อ่ะ เอาไปดิฟ เริ่มต้นคือสูตร สิบห้า ขยับมาพอมาดิฟเซกต้องไปเป็นสูตรที่ สิบเจ็ด อ่ะ ก้อนแรกเขียนไว้เหมือนเดิมได้เลย พอเป็นสูตรที่ สิบเจ็ด จะต้องได้เซก u แทน u ใช่ไหมคะ แล้วก็ดิฟ u อีก ซึ่ง u ตัวที่สองของเราคือ สอง ยกกำลัง สาม x บวกหนึ่ง พอดิฟ u ตัวที่สอง จะเอาไปเข้าสูตรที่เท่าไหร่ต่อ สิบ ก็จะได้เป็นตัวเดิมไปก่อน ได้สองยกกำลัง สาม x บวกหนึ่ง ลอนสองแล้วดิฟ สาม x บวกหนึ่งได้สามเสร็จแล้ว อันนี้ดิฟ สาม x บวกหนึ่งได้ตัวนี้ ตัวนี้คือ u ตัวที่สามข้อนี้ไม่ต้องทำแล้วมั้งทำได้แล้วอะเนาะข้อนี้ไม่ทำแล้วอ่าเดี๋ยวข้ามเรื่องเรื่องต่อไปเลยเดี๋ยวรอเพื่อนจดก่อน ถ้าใครงงนะให้เพื่อนเราติวได้ได้กันหลายคนเลยห้องเรานะคะตรีโกณมิติผกผันคือที่มีติดลบหนึ่งอยู่ข้างบนเป็นเลขชี้กำลังใช่ไหมคะก็ใส่คอสแทนแต่มีลบหนึ่งเป็นเลขชี้กำลังหรือบางบางทีเขาจะเขียนเป็นแบบนี้ arc sin ก็คือตัวเดียวกันนะอ่าก็คือความหมายเดียวกันเป็นตรีโกณมิติผกผันเหมือนกันไม่ใช่ว่าไปเจอแล้วไม่รู้นะว่าต้องทำยังไงนะคะอันเดียวกันเนาะทีนี้ใช้สูตรที่เท่าไหร่ข้อนี้สิบเก้านี่สูตรนี้นะคะสูตรมันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรเยอะเยอะหน่อย diff arc sin x ยกกำลังสามจะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนตามสูตรเลยอะไรคะ square root หนึ่งลบ u ของเราคืออะไรข้อนี้อ่า x กำลังสามก็คือ u เพราะฉะนั้นจะกลายเป็น x กำลังสามแล้วก็กำลังสองด้วยใช่ไหมคะแบบนี้แล้วอย่าลืมว่าต้อง diff u ด้วยก็คือ diff x กำลังสามอืมไม่ได้อ่ะทีนี้ข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าเหมือนเดิมใช่ไหมคะแล้ว diff x กำลังสามได้เท่าไหร่ สาม x กำลังสองครูเอาไปคูณกับหนึ่งก็กลายเป็น สาม x กำลังสองตัวเดิมเนาะส่วนด้วยหนึ่งลบ x กำลังหกถูกต้องถ้าเลขชี้กำลังซ้อนกันจะคูณกันเออถ้ายกกำลังซ้อนกันโอเคอ่ะข้อข้อสองต่อเลยข้อสองทำเองสิอืมโอเค diff e ยกกำลัง arc tan สอง x เริ่มต้นต้องไปใช้สูตรที่เท่าไหร่ก่อนเลย ต้องไปใช้สูตร e ยกกำลัง u ก่อนใช่ไหม ภาพรวมมันคือ e กำลัง u อะค่ะ ฉะนั้นเราต้องไปใช้สูตรที่ สิบเอ็ด ก่อน อ่า ก็จะได้ e กำลัง u ตัวเดิมใช่ไหม สูตร สิบเอ็ด ก็จะได้ e ยกกำลัง arc tan เหมือนเดิม แล้วก็ diff อะไรคะ diff arc tan สอง x พอ diff arc tan สอง x ก็ไปเข้าสูตรที่ ยี่สิบเอ็ด ต่อ อย่างนี้สบายแล้ว สอบกลางภาคได้อยู่แล้วเนี่ย
จำสูตรไม่ได้
เดี๋ยวก็จำได้ เพราะทำ ทำโจทย์บ่อยๆ ก็จำได้เอง diff arc tan สอง x ได้หนึ่งบวก สอง x วงเล็บกำลังสอง แล้ว diff อะไรอีก สอง x อีกนะคะ diff สอง x ได้สองเนาะ อ่ะ ครูเขียนเป็น เอาคูณกัน เอาข้างบนคูณกันหมดเลย เขียนเป็น สอง e ยกกำลัง arc tan สอง x นะ ส่วนด้วย หนึ่ง บวกกับ สี่ x กำลังสองนะคะ เสร็จแล้วตัดไม่ได้นะ ต้องตอบแบบนี้เลย อ่ะ ใครเสร็จแล้วลองทำข้อสามเองนะคะ ข้อสามฝั่งซ้ายมือนะ อ่ะ ลองทำดู ถ้า ถ้าเรียนเข้าใจในห้องแล้วก็โอเค อ่ะ ก็คือเริ่มต้นเนี่ยไปใช้สูตรที่ diff arc sec ต้องไปใช้สูตรที่ ยี่สิบสาม นะคะ แล้ว diff cos arc cosec ก็ไปใช้สูตรที่ ยี่สิบสอง เนาะ สูตรที่ ยี่สิบสาม ก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วน u u ของเราคืออะไรคะ e ยกกำลัง x ใช่ไหม e กำลัง x ก็จะได้เป็น e กำลัง x square root e กำลัง x แล้วก็กำลังสองใช่ไหม อืม เดี๋ยวนะ ขอขยับมา อืม อ่ะ square root e กำลัง x แล้วก็กำลังสองแล้วก็ลบหนึ่งใช่ไหมคะอ่ะแล้วก็ diff อะไรต่อ e กำลัง x ต่อไป arc cosec ก็จะได้ติดลบหนึ่งส่วนด้วย ส่วนด้วย ln x สูตรคล้ายกันเลย ส่วนด้วย ln x กำลังสองลบหนึ่ง diff ln x diff ln x อ่ะข้างหน้า diff e กำลัง x ก็ได้อะไรคะ e กำลัง x แล้วก็ไปคูณกับหนึ่งใช่ไหม ก็ได้ e กำลัง x ส่วน e กำลัง x แล้วก็ e กำลัง x กำลังสองกลายเป็น e ยกกำลังอะไร สอง x ลบหนึ่ง ส่วนข้างหลัง diff ln x ได้เศษหนึ่งส่วน x ใช่ไหมอ่าไปสูตรที่มันคือสูตรที่เก้านะคะเขียนไว้ก็ได้ อันนี้สูตรเก้าตัวนี้สูตรสิบเอ็ดก็ได้หนึ่งส่วน x ก็เลยกลายเป็น เอ๊ะ เห็นว่าลบเจอบวกนี่นา ก็กลายเป็นอะไรไปเลย ลบไปเลยนะ แล้วก็เศษหนึ่งส่วน x ln x นะคะ เอา x ตัวนี้อันอันนี้หนึ่งคูณหนึ่งอ่ะหนึ่งคูณหนึ่งก็ได้หนึ่งใช่ไหมเอาลบเจอบวกได้ลบ แล้วก็ x เอามาคูณกับตัวส่วนเนาะ ก็เป็น x ln x เอามาเขียนข้างหน้า แล้วก็ ln กำลังสอง x เขียนอย่างนี้ก็ได้นะ ln x กำลังสองอ่ะ มาเขียนกำลังสองไว้ตรงนี้ก็ได้ ลบหนึ่งนะคะ อันนี้ตัดได้นะ ใช่ไหม เพราะว่าถ้าเป็นสองก้อนคูณกันเนี่ยตัดได้ตัดเหลือหนึ่งแต่ใครจะค้างไว้ก็ได้แล้วแต่เรารูทไปยาวๆอืมโอเคเสร็จแล้วเมื่อกี้ ex ตัดไปแล้วเนาะ ตัดไปแล้วไม่มีแล้วนะ เออ ขอบใจมาก ขอบใจมาก ช่วยบอกครูนี่ ก็จะเหลือแค่ตัวนี้นะคะ